สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูทิพย์พามาทบทวนเรื่อง เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า อ่านตามครูค่ะ เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า เรามาตรวจสอบความเข้าใจจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ อันดับแรกเลย ให้ดูในภาพมีภาพอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ กระรอก เรามานับจำนวนกระรอกมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นกค่ะมีกี่ตัว นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถั่วมีกี่เม็ดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดเม็ดค่ะ แบบฝึกหัด เอ๊ะ คุณครูจะให้ทำอะไรนะ ข้อแรกเลยค่ะ ให้นับจำนวนกระรอกกับจำนวนถั่วว่า เท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า ให้นักเรียนเลือกคำใดคำหนึ่ง ไปตอบลงสมุดนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ เขียนเฉพาะคำตอบค่ะข้อที่สอง จำนวนนกกับจำนวนกระรอก เป็นยังไงคะ เท่ากับไหม มากกว่ากันไหม หรือน้อยกว่า ให้เลือกเฉพาะคำตอบไปเขียนลงสมุดนะคะ ข้อที่สาม จำนวนถั่วกับจำนวนนก เป็นยังไงคะ เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า ให้นักเรียนเลือกคำใดคำหนึ่ง ไปเขียนตอบลงสมุดนะคะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนโดยการจับคู่ของสองกลุ่ม ภาพแรกเลยค่ะ ปูกับกบ เมื่อเราโยงเส้นจับคู่กันได้พอดี เราจะใช้คำว่า เท่ากัน หรือเท่ากับค่ะ ภาพที่สอง กวางจับคู่กับข้าวโพด เป็นยังไงคะ กวางกับข้าวโพดจับคู่กันได้ไม่พอดีกันเลยนะคะ เราจึงพูดได้ว่ากวางกับข้าวโพดไม่เท่ากัน หรือใช้คำว่า กวางไม่เท่ากับข้าวโพด ข้าวโพดมากกว่ากวาง กวางน้อยกว่าข้าวโพด